สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี วันนี้วันอังคารเนาะ <coughs> วันนี้ตามกระแสเขาหน่อย เห็นแท็กซี่มันออกมาเรียกร้อง เรื่องรายได้น้อย รายได้ตกต่ำ นู่นนี่นั่นเนาะ ก็เลยจะ <coughs> ขอแสดงความคิดเห็นหน่อย กูอยากแสดงความคิดเห็นหน่อย เพราะว่า <coughs> เคยเจออยู่ครั้งหนึ่งจะไปซื้อของจากอ่อนนุชนี่แหละ จากที่ร้านเนี่ย <coughs> จะไปซื้อของที่สำโรง ก็ไปกับน้องอีกคนหนึ่งที่เรียนทำผมด้วยกันสองคน <coughs> โบกแท็กซี่จากอ่อนนุชจะไปสำโรง เชื่อไหมว่าโบกอ่ะ ห้าหกคัน มันบอกว่าไม่ไปวันอาทิตย์ ไม่ไปรถติด พอดีวันนั้นวันอาทิตย์เนาะ <coughs> ออกจากอ่อนนุชนี้ประมาณสัก 3 โมงเย็น มันก็กว่าจะโบกรถได้นะ มันก็น่าจะ 3 โมงครึ่ง 4 โมงหรือเปล่า <coughs> กว่าจะโบกรถได้มันหลายคัน มันไม่ไป จากอ่อนนุชไปสำโรงนะ มันไม่ไป แล้วกว่าจะได้แต่ละคัน ผลสุดท้ายไม่ได้นะ <coughs> ไม่ได้ ต้องนั่งรถแดงออกจากที่ร้าน เราไปนั่งรถ BTS ไปลงแบริ่ง แล้วก็เมื่อก่อนรถไฟฟ้ามันยังไม่ มันสุดสายแค่แบริ่งเนาะ ก็ไปลงที่แบริ่ง ก็ต่อรถ <coughs> รถเล็กอะ จากแบริ่งไปสำโรง ก็รีบซื้อของเพราะมันจะมืด ก็เลยรีบซื้อของสองคนกับน้องอีกคน น้องไปช่วยยกของ ก็รีบซื้อของเสร็จ <coughs> ซื้อของเสร็จ แล้วก็หิ้วของเดินข้ามมาฟากหนึ่งที่จะกลับมา ที่จะขาเข้านี่แหละ ขากลับมา ตั้งแต่ 5 โมงเย็น <coughs> ของมันก็หลายชิ้นเนาะ สองคน หิ้วพะรุงพะรัง ข้ามทางมา ข้ามตรงข้ามมา ข้ามมาอีกฟากหนึ่งขากลับ <coughs> เชื่อไหมว่าโบกรถแท็กซี่ตั้งแต่ 5 โมงเย็น จากสำโรงที่จะกลับมาอ่อนนุชนี่แหละ <coughs> ตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะ ไม่มีเลยแท็กซี่ เพราะว่าของมันมีหลายชิ้น <coughs> โบกจากสำโรง แล้วจะมาต่อ ก็คุยกับน้องว่าจะมาต่อ ถ้ารถไม่มีมาก็ขอให้มีแท็กซี่คันไหนคันหนึ่งรับเรามาลงที่แบริ่ง <coughs> จากสำโรงมาสถานีรถไฟฟ้าแบริ่ง มันยังไม่รับเราเลย ไม่รับเลยนะ แท็กซี่นี่แหละไม่รับเลย หลายคันมาก ก็คิดดูดิ จาก 5 โมงเย็น <coughs> จนถึง 6 โมงอ่ะ โบกรถแท็กซี่จากอีพีเรียนจากอีพีเรียนไม่ใช่อีพีเรียนเลยอีพีเรียนมาหน่อยนึง <coughs> จากโบกรถแท็กซี่จากสำโรงอ่ะที่จะมาอ่อนนุชอ่ะ จาก5 โมงเย็นอ่ะ <coughs> ถึง6 โมงเย็นยังไม่ได้เลยอ่ะเชื่อไหมว่ากี่คันไม่จำไม่ได้เลยเยอะมาก ก็เลยบอกมีบางคันเราก็ทันบอกว่า ช่วยรับผมไปจากตรงนี้ไปสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งได้ไหมมันก็ไม่เอานะ <coughs> มันบอกใกล้ไม่เอา ดูความใจแคบของแท็กซี่อ่ะแท็กซี่ไทยนี่แหละ ก็คือทำไมถึงเราจึงบอกว่าให้มาที่แบริ่งก็เราก็คุยกับน้องอีกคนว่า ถ้ามาถึงแบริ่งอ่ะ ถ้าแท็กซี่ขอรับเรามาถึงแบริ่งเราก็จะพยายามหิ้วของพลุงพลัง ขึ้นรถไฟฟ้าแบริ่งอ่ะ เรามาลงที่อ่อนนุชเราค่อยต่อรถหารถ มาที่ร้าน <coughs> แต่มันก็ไม่มีใครรับเรานะเชื่อไหมว่าไม่มีใครรับเลย ไม่มีใครรับเลยสักคันเลยนะ ไม่ว่าขาไปขากลับแท็กซี่ไทยใจแคบ เนาะ ผลสุดท้ายเชื่อไหมว่ามี อยู่ๆอ่ะตุ๊กตุ๊ก3 ล้อ มันวิ่งมาจาก <coughs> ทางอิมโพเรียม มันวิ่งปูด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 มาตุ๊กตุ๊กอ่ะ มาถึงมันมาจอด ข้างหน้านี่แหละมันก็บอกว่าพี่ ตุ๊กตุ๊กบอกว่าพี่ผมเห็นพี่สองคนนะยืนตั้งแต่5 โมงเย็นแล้ว เพราะว่าผมมาวิ่งรถอยู่เนี่ย วิ่งไปวิ่งมาก็ยังเห็นพี่ยืนอยู่ที่เดิม ผมไปส่ง <coughs> ลูกค้าเสร็จผมก็วกกลับมาน่ะ จะมารับพี่พี่จะไปไหน ก็เลยบอกว่าจะมาอ่อนนุช16แยก17เอ้ยอ่อนนุช17แยก16ตุ๊กตุ๊กมันบอกว่าพี่เอางี้ได้ไหม ผมรับพี่จากตรงนี้ไปลงตรงหน้าประปาพระโขนงได้ไหม แล้วหลังจากนั้นพี่ก็หารถ เข้าไปในซอยบ้านพี่บอกอันนั้นโอเคได้แต่ ตุ๊กตุ๊กมันไม่คิดตังค์นะมันบอกผมไม่คิดตังค์ มันบอกว่าผมสงสารพี่ผมเห็นพี่ยืนอยู่เนี่ยผมขับรถวนอยู่ตรงนี้หลายรอบแล้ว ก็ยังเห็นพี่ยืนอยู่ตั้งแต่5 โมงเย็นใช่ถูกต้องตั้งแต่5 โมงเย็น จนถึง6 โมงเศษๆอ่ะ เก็บ6 โมง 20นะ เอาจนตุ๊กตุ๊กมันวิ่งรับผู้โดยสารแถวนั้นมันวนบอกวนหลายรอบแล้วก็ยังเห็นพี่ยืนที่เดิม มันเลยจอดรับเรามาสองคนกับน้องอีกคนนึง เรามีของด้วย <coughs> พอดีมันแท็กซี่ก็ไอ้ตุ๊กตุ๊กอ่ะขี้เมาอีกต่างหากนะ โอ้โหมันขับมา มันไม่เบรกอ่ะเราคนนั่งนี่เบรกตลอดทางเลย มันเห็นบอกพี่ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงมันจะไม่เกรงได้ไงมันสะบัดซ้ายสะบัดขวาเวียงซ้ายเวียงขวามันปู้ป่าปู้ป่าปู้ป่า มันบอกขอโทษที เพราะผมเคยไปขับอยู่แถวในตัวเมืองรับฝรั่งฝรั่งมันชอบ แหม ที่ไหนได้มันเมามันบอกกินเบียร์ไปป๋องหนึ่งเมื่อกี้บอกโอ้โห ขนาดมันกินเบียร์ไปป๋องเดียวนะ มันขับรถสายมันก็ยังก็งูเลย <coughs> แต่ก็ยังดีนะมันมีน้ำใจถึงมันจะเมามันก็มีน้ำใจจอดรับ มันไม่เอาตังค์หรอกนะ มันก็จอดรับขนของขึ้นตุ๊กๆมาลงตรงหน้าประปาพระโขนงก็ตรงข้ามสน.พระโขนงแหละมาถึงตรงนั้นอ่ะขนของลง มันบอกว่าขอโทษนะพี่ยกมือไหว้แล้วอีกนะฮะมันมีน้ำใจดีมากกับตุ๊กอ่ะ ยกมือไหว้ขอโทษนะบอกว่า <coughs> ผมจะรีบไปรับ ลูกค้าแถวแถวอะไรนะ แถวแถวข้าวสารแถวข้างในนู่นแหละ พาลูกค้าฝรั่งเที่ยวมันบอกงั้น มันบอกว่าเห็นเรายืนคอยอยู่นานแล้วก็เลยรับมา แต่มันก็ไม่คิดตังค์แต่มันก็ยกมือไหว้ขอโทษนะว่าไม่ได้ส่งเข้ามาส่งเราถึงที่นี่แต่ก็ไม่เป็นไรไง มาลงป้ายรถเมล์ตรงหน้าประปาพระโขนงตรงข้ามสอนอพระโขนงก็ยังดีหน่อย หารถเข้ามาได้ <coughs> นั่นน่ะดูดิ ความใจแคบของแท็กซี่ไทยนะ แล้วมาตอนนี้มันมาเรียกร้องว่าจะให้ยกเลิกนู่นนี่นั่น สารพัด ก็พวกมึงอ่ะ <coughs> ก็พวกมึงพวกแท็กซี่อย่างพวกมึงอ่ะ ความใจแคบของมึงมันสูงอ่ะ กูเนี่ยเจอกับตัวเอง แล้วไม่ใช่ว่าครั้งเดียวเลยนะ มันหลายครั้งแต่เอาครั้งนั้นอ่ะเป็นรูปธรรมหน่อย มันพอมันยืนนาน ทุกวันนี้ก็เหมือนกัน <coughs> ทุกวันเนี่ย โบกบางทีมันไม่ไปก็เคยโบกมันไม่ไหวก็เคยโบกไป จากอ่อนนุชไปสุขุมวิท101เชื่อไหมว่ามันปฏิเสธยังไง ไม่รู้ว่าใครเจออย่างใครเจอหรือเปล่า มันบอกว่าไม่ไปใกล้ ฟังมันพูดเขาสิ แท็กซี่นะแท็กซี่ไทยเนี่ยนะโคตรใจแคบ <coughs> ขอโทษดีต้องใส่แมสเจ็บคอ ไม่รู้ว่ามันอากาศมัน <coughs> มืดๆสลัวสลัวไม่รู้ว่ามันเป็นฝนหรือเป็นไอ้ PM อ่ะต่อแท็กซี่เมื่อกี้ ความใจแคบของแท็กซี่ไทยอ่ะ โบกจากอ่อนนุชเนี่ยจะไป101มันบอกไม่ไปพี่ใกล้ ไอ้เราก็คิดในใจเคยนะเคยต่อว่ามันนะ <coughs> เคยมันบอกว่าหลายคันมันบอกว่าไม่ไปพี่ใกล้ ก็เลยบอกงั้นไปหนองคาย ก็ตอบมันบอกก็บอกงั้นไปหนองคาย ไอเคสเนี้ยโบกที่หน้าบิ๊กซีอ่อนนุช <coughs> โบกที่หน้าบิ๊กซีอ่อนนุช โบกแท็กซี่บอกว่าพอดีวันนั้นงวดนั้น ซื้อของจะเอาไปเก็บไว้ ที่ห้องสุขุมวิท101 <coughs> มันบอกไม่ไปพี่ใกล้ ไอเราแล้วก็ คนหน้าตาดีพูดเพราะอ่ะบอกงั้นผมขอไปหนองคาย งวดนั้นน่ะ เลยปิดประตูเลยโทมเลยดีที่ไม่ถีบประตูเข้าไป น่ะสันดานของแท็กซี่ไทยอ่ะ แล้วมึงจะมาเรียกร้องเอาอะไร กูเนี่ยเจอประจำเลยเจอบ่อยมากไอ้เรื่องที่ปฏิเสธบอกไม่ไปใกล้ ไม่เอาไม่รับนู่นนี่นั่นเนี่ยสารพัดประโยชน์เนี่ย ที่มึงอ้างกันมาเนี่ย <coughs> กูนี่เห็นแล้วนี่ น่าสังเวชเวทนาพวกมึง ก็ดีแล้วแหละทุกวันนี้มึงเรียกร้องใครให้มึงเรียกร้องไป <coughs> กูเป็นลูกค้ากูก็สามารถเลือกได้ว่ากูจะใช้บริการกับใคร อ้าวใช่ไหม ก็กด แอปต่างๆจบ ไม่ต้องไปนำโบกยืนมึงแล้วมึงมาให้มึงปฏิเสธ พอมึงปฏิเสธปุ๊บกูเนี่ยโคตรอายเลย ไม่ใช่อายอะไรอายคนไทยปฏิเสธคนไทยด้วยกัน ขอให้เจริญนะแท็กซี่ไทย ไอ ขอให้เจริญนะพาเขาเจริญเจริญนะ โอเคนะแท็กซี่ไทยขอให้เจริญเร็ว